So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยหนึ่ง มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยหนึ่ง วันนี้ก็คือ มีนปิงลุยถ่ายซีรีส์พี่นักเลงที่รัก พี่ทิวกับน้องกายไม่ยอมห่างกันเลยล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้จะค่อนข้างเงียบๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะพี่ชมกำลังอยู่ในช่วงรักษาอาการป่วยของตัวเองอยู่ค่ะอีกอย่างช่วงนี้ลูกๆก็กำลังเร่งถ่ายงานกันอยู่นั่นเองค่ะ ก็เลยยังไม่มีงานคู่ออกมาให้เราได้หวีดโมเมนต์กันเลย แต่พี่ชมกลัวว่าทุกคนจะเหงากัน วันนี้พี่ชมก็เลยจะขอมาอัปเดตความคืบหน้าของมีนปิงให้ทุกคนได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ คือช่วงนี้น้องทั้งคู่ก็กำลังยุ่งๆกับการถ่ายซีรีส์พี่นักเลงที่รักกันอยู่ค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทำกันได้ถึงคิวที่แปดแล้วล่ะค่ะแล้วดูความทุ่มเทในฉากแอคชั่นของลูกชายฉันสิคะทุกคน น้องได้ทั้งรอยขีดข่วนได้ทั้งแผล แถมเท้าก็ยังทั้งพองทั้งลอกอีกต่างหาก คือนิชาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่น้องทุ่มเทให้กับการแสดงแบบเต็มร้อยจริงๆ เพราะงั้นไม่แปลกแล้วล่ะค่ะ ที่น้องจะมีงานแสดงเข้ามาเรื่อยๆจนคิวแน่นมากขนาดนี้ ส่วนเจ้าแป๋วน้อยน้องก็เต็มที่กับการแสดงเหมือนกันค่ะ และน้องก็เต็มที่กับทุกๆงาน และทำมันออกมาได้ดีทุกๆงานเลยด้วย แต่ตอนนี้น้องมีทั้งเรื่องเรียน มีทั้งเตรียมตัวเดบิวต์เป็นศิลปิน งานแสดงน้องก็เลยอาจจะไม่ได้รับเยอะเท่ากับคนพี่ แต่ถ้าน้องเรียนจบเมื่อไหร่ ทุกคนเตรียมตัวรอชมรอหวีดผลงานของน้องกันได้เลยนะคะ รับรองจะต้องมีออกมาให้ทุกคนได้หวีดกันจนหัวใจแทบจะวายแน่ๆค่ะคุณขาค่ะ และในแต่ละคิวของการถ่ายพี่นักเลงที่รัก ทางค่ายก็จะมีอัปเดตคลิปของน้องๆในกองถ่ายมาให้พวกเราได้หายคิดถึงกันค่ะทุกคน แล้วน้องแฟมเองก็ได้อัพคลิปที่ตัวเองไปให้กำลังใจเพื่อนนิชาในกองถ่ายลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับอาหารในมื้อนี้นะครับผมเป็นขนมจีนแล้วก็มีพวกสลัดด้วยนะครับผมก็เป็นอาหารเหนือเนาะก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ food support เช้านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ food support นะครับที่ fan club ทุกคนส่งเข้ามานะครับ ก็ นี่เดี๋ยวก็จะกินให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวแบ่งแบ่งพี่ๆแล้วก็แบ่งแบ่งทีมงานด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ food support สำหรับมื้อบ่ายนะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งตื่นเลยแต่ว่าเดี๋ยวอีกเดี๋ยวสักตอนเย็นเดี๋ยวกินกินนะครับที่ส่งมานะครับ
สู้ๆเพื่อน
<laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับ food support วันนี้นะครับวันนี้คือเป็นของบ้านพี่มีนนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พี่มีนกำลังตามมา สิบเอ็ดโมงนะครับผมก็ เยอะแยะมากมายครับวันนี้มีเนื้อด้วยของพี่มีนพี่มีนชอบกินเนื้อ
แต่ปิงกินได้ปะ
กินไม่ได้ แต่กินอย่างอื่นแทนนะครับ
ขอบคุณสำหรับ food support ตอนเที่ยงนี้นะครับผมก็จะกินให้หมดเลยนะครับเนี่ย
แบ่งให้ดูครับ
สตรอเบอรี่ ขอบคุณสำหรับ food support วันนี้นะครับเนี่ยจากห้องอาหารมีนปิงนะครับผมก็จะกินให้หมดเลย ของหวานเยอะมากวันนี้ จะกินหมดไหม
ค่ะและตอนถ่ายพี่นักเลงที่รักคิวห้าที่ผ่านมาเจ้าคนพี่มีคิวถ่ายแต่เจ้าเด็กไม่มีน้องก็เลยได้มาไลฟ์ TikTok เพื่อพูดคุยกับ fan club ค่ะทุกคนแล้วในไลฟ์น้องก็บอก fan club ว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีอะไรกลับมากำลังจะมีอะไรสักอย่าง comeback ค่ะทุกคน
เร็วๆนี้จะมีอะไร กลับมา เตรียมตัวได้เลย เร็วๆนี้ กำลังจะมีอะไรที่มัน comeback อยู่ รอเลย
ค่ะแล้วน้องไม่ใช่พูดแค่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะน้องยังได้โพสต์ลงที่ Twitter ว่ากำลังจะกลับมาอีกครั้งด้วยค่ะทุกคนค่ะแล้วการมาทิ้งปริศนาของเจ้าเด็กก็ทำให้ fan club อยากรู้กันมากว่าที่น้องพูดถึงนั้นมันคืออะไรแล้วพอพ่อกล้องเห็นโพสต์ของ fan club พ่อก็เลยแคปแล้วทักแชทไปถามเจ้าลูกชายตัวแสบว่า comeback อะไรอีกเจ้าเด็กอ่านแชทพ่อนะคะแต่เจ้าเด็กไม่ยอมตอบพ่อก็เลยจัดการบล็อกลูกชายซะเลยแล้วพ่อก็แคปมาโพสต์ลงที่ Twitter พร้อมทั้งใส่แคปชั่นว่านี่จ้ะคำตอบชอบดองไลน์อ่านแล้วไม่ตอบงั้นก็ไม่ต้องคุยอีกเลยตลอดไปลาก่อน bye ค่ะหลังจากนั้นเจ้าเด็กก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของพ่อกล้องว่าขอโทษครับผมผิดไปแล้วแถมน้องยังใส่อีโมจิทำหน้าเศร้าๆน่าสงสารอีกด้วยนะคะทุกคนโอ้ยไม่รู้จะเอ็นดูใครดีระหว่างพ่อกับลูกพ่อก็งอนที่ลูกชายไม่ตอบแชทถึงกับบล็อกลูกเลยพอโดนพ่อบล็อกเจ้าเด็กก็สำนึกผิดรีบมาขอโทษพ่ออย่างไวแถมทำเสียงอ้อนและทำหน้าเศร้าอีกต่างหากแหมพ่อลูกคู่นี้ช่างเป็นพ่อลูกที่สวรรค์สรรสร้างให้มาเจอกันจริงๆแกล้งกันก็เก่งหยุมกันก็เก่งแต่รักกันมากค่ะและตอนนี้พ่อลูกคู่นี้เขาก็ได้คืนดีกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะเห็นเขาได้ส่งรูปไปทานหมูกระทะให้กันดูในแชทด้วยค่ะทุกคนแล้วพ่อกองก็ยังแคปแชทมาโพสต์ลงที่ Twitter และบอกว่าเป็นคนประเภทเดียวกันอยู่เลยคะคุณขาเนี่ยก็เหมือนกันสักขนาดเนี้ยแล้วจะงอนกันนานได้ยังไงล่ะคะยังไงพ่อกองก็ต้องแพ้ลูกอ้อนของลูกชายจอมแสบอยู่ดีว่าไหมคะทุกคน ค่ะและสิ่งที่เจ้าเด็กบอกว่ากำลังจะ comeback กลับมานั้น พี่ชมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับแบรนด์เพมโมของน้องนั่นแหละค่ะ เพราะตอนนี้ทางแบรนด์ของน้องได้โพสต์อัปเดตว่าคอลเลกชันใหม่จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนี้สำหรับใครที่ต้องการจะสั่งเสื้อแบรนด์ของน้องก็รอเข้าไปกดสั่งกันในไลน์ช้อปปิ้งของน้อง ในวันที่น้องปล่อยคอใหม่ได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์แบรนด์ของน้อง ก็สามารถเข้าไปกดลิงก์ที่ bio Twitter ของน้องเข้าไปแอดไลน์กันได้เลยค่ะ เอ๊ะ คอนี้เป็นสีพาสเทลค่อนข้างหวานแหวว เหมาะกับคนที่กำลัง in love สุดๆ สงสัยคราวนี้ลุงข้างกายเขาก็คงจะได้ใส่ก่อนชาวแอเรียแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะเจ้าเด็กเคยบอกไว้ในไลฟ์คราวก่อน ว่าให้ลุงนั่งตากแอร์เย็นๆรอที่ห้องได้เลยเดี๋ยวน้องจะเอาไปส่งให้ถึงห้องด้วยตัวเอง โอ้ยมีแฟนเป็นเจ้าของแบรนด์มันดีแบบนี้นี่เองเนาะทุกคนเนาะ ค่ะถึงแม้ช่วงนี้น้องๆจะยุ่งกับการถ่ายซีรีส์แต่วันที่ไม่มีคิวถ่าย พวกเขาก็ยังได้ไปออกกำลังกายกันด้วยนะคะ คนพี่ได้ไปเล่นบาสกับพี่กระทิงกับเพื่อนๆ ส่วนเจ้าคนน้องได้ไปเตะบอลกับทีม Monday Night เอฟ ซี ค่ะทุกคน คือพอมีเวลาว่างน้องมีนก็ต้องหาเวลาไปซ้อมบาสสักหน่อยค่ะ เพราะน้องมีร่วมลงแข่งบาสเกตบอลไทยลีกในวันอาทิตย์นี้ด้วยค่ะทุกคน ขนาดวันที่ถ่ายทำพี่นักเลงที่รักคิวแปดพอถ่ายเสร็จ น้องก็มีแวะไปซ้อมบาสต่ออีกนะคะ คือช่วงนี้สงสารเจ้าลูกชายสุดๆ เพราะงานน้องก็เยอะมากจริงๆ ทั้งถ่ายซีรีส์ ทั้งถ่ายละคร ทั้งถ่ายงานคู่ ทั้งมีแข่งบาสอีก แต่ถึงงานจะเยอะแค่ไหนน้องก็บอก fan club ตลอดว่าน้องไหว น้องบอกว่าชิลๆ แต่หัวอกคนเป็นแม่เห็นลูกงานเยอะแทบไม่มีเวลาได้พักแบบนี้ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดีแหละค่ะว่าไหมคะทุกคน ค่ะแต่สิ่งที่แปลกของเจ้าสองแสบเวลาไปเล่นบาสกับเตะบอลก็คือ พอเวลาเขาอยู่ด้วยกันเจ้าคนน้องจะดูตัวเล็กตัวน้อยสองเซนหน้าทนุถนอมมาก แต่พอน้องไปอยู่กับพี่ๆในทีมฟุตบอล น้องกลับกลายเป็นเด็กที่ตัวโตสุดๆ โตกว่าอย่างเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียว คือกลับตาลปัตรกับเจ้าคนพี่เลยล่ะค่ะ คนพี่พออยู่กับน้องจะตัวโตกว่าน้องและดูปกป้องน้องได้ใช่ไหมคะ แต่พออยู่กับพี่ๆในทีมบาสจากคนที่ตัวสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนกลับกลายเป็นเจ้าเด็กน้อยตัวกระจึงหนึ่งซะงั้น เนี่ยแล้วจะไม่ให้บอกว่าเวลาพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วโพมันชัดได้ยังไงล่ะคะทุกคน อืม คนที่เกิดมาเพื่อคู่กันเนี่ย พออยู่ข้างๆกันแล้วทุกอย่างมันดูลงตัวเหมาะสมไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ตอนนี้นอกจากพวกเขาจะมีถ่ายซีรีส์ด้วยกันแล้ว เหมือนพวกเขาจะมีถ่ายงานคู่ด้วยกันอีกด้วยนะคะ เพราะเห็นพี่ๆทีมงานเขาได้อัพคลิปตอนแต่งหน้าให้น้องๆลงที่สตอรี่ไอจีด้วยค่ะทุกคน อืม ช่วงนี้น้องทั้งคู่งานเยอะจริงๆ แล้วไม่ใช่มีแค่งานคู่เท่านั้นนะคะ ยังมีงานที่ถ่ายร่วมกันกับพี่ๆในค่ายอีกด้วยค่ะทุกคน อย่างโฆษณาตัวล่าสุดก็คือโฆษณาเป๊ปซี่นั่นเองค่ะ แต่แหมในโฆษณาตัวนี้มีกันอยู่ตั้งสี่คน แต่เจ้าคนพี่กลับเลือกที่จะเดินมาชนแก้วกับน้องแค่คนเดียวซะงั้น โอ้ยไม่ค่อยล็อกมงเลยนะพ่อนะ ค่ะในวันถ่ายโฆษณาทั้งสี่คนก็ได้ถ่ายคลิปไข่พะโล้ challenge ลงที่ TikTok ของแม็กกี้ด้วยนะคะ แล้วในคลิปนี้เจ้าแป๋วน้อยก็คือไม่ให้เสียชื่อเรื่องกินจริงๆ ขนาดเต้นอยู่แท้ๆ แต่ในมือน้องก็ยังถือของกินไม่วางด้วยค่ะคุณขา แถมปากน้องก็ยังเคี้ยวไม่หยุดอีกต่างหาก โอ้ยเจ้าเด็กน้อยเอ้ยแม่เชื่อแล้วว่าเรื่องกินคือเรื่องใหญ่สำหรับหนูจริงๆ แล้วในคลิปนี้ฉันละสงสารคอลูกชายตัวเองจริงๆค่ะทุกคนขนาดนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ แต่พ่อก็ยังมีเอี้ยวตัวแล้วหันไปมองน้องและยิ้มให้กับน้องอีกด้วยค่ะทุกคน แต่เจ้าเด็กก็คือทั้งห่วงกินทั้งเพลินกับการเต้นจนไม่ได้หันไปมองเลยว่าคนพี่ส่งสายตาหวานและส่งรอยยิ้มอันสดใสมาให้ อาจารย์ถ้าจะห่างน้องไม่ได้ขนาดนี้ทำไมหนูไม่ไปยืนข้างๆน้องตั้งแต่ตอนแรกซะเลยล่ะครับ จะได้ไม่ต้องมาหันให้มันปวดคอแบบนี้ เนี่ยคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก คนจะสนใจยืนเฉยๆเขาก็สนใจจริงไหมคะทุกคน ค่ะและพวกเขาไม่ใช่แค่ถ่ายคลิปลงที่ TikTok เท่านั้นนะคะ เจ้าเด็กทั้งสี่คนยังมีเล่นซนเป็นเด็กน้อยสามขวบด้วยค่ะทุกคน แล้วเอ็นดูเจ้าแป๋วน้อยมากพอเห็นพี่ๆเขาเล่นน้องก็อยากเล่นบ้าง แต่น้องขึ้นไปยืนไม่ได้ค่ะทุกคน คือพยายามเท่าไหร่น้องก็ขึ้นไปยืนไม่ได้สักที โอ้ยเป็นเอ็นดูเหลือเกินลูกเอ้ย เอาจริงๆ ถ้าหนูอยากจะขึ้นไปยืนให้ได้แม่ก็มีวิธีนะลูก แค่หนูใช้มือกำเชือกไว้ให้แน่น และให้คนพี่ช่วยอุ้มหนูเอาเท้าสองข้างขึ้นไปเหยียบก็น่าจะยืนได้แล้วนะแม่ว่า แต่ก็ยังว่าแหละถ้าทำแบบนั้นมันก็จะดูหวานจนเกินไป เดี๋ยวจะโดนพี่ๆเขาแซวเอาหนูก็เลยพยายามด้วยตัวเองใช่ไหมครับค่ะในระหว่างที่รอโมเมนต์หนักๆของพวกเขากัน เราก็มาฟินกับอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้กันไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน แต่ถึงพวกเขาจะเงียบๆยังไม่ได้ออกงานคู่ในช่วงนี้ก็ยังอุ่นใจนะคะ เพราะอย่างน้อยพวกเขาก็ได้เจอกันแทบทุกวัน เงียบเท่ากับอยู่ด้วยกันค่ะคู่นี้ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความคืบหน้าและความฟินของมีนปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ